สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานาฬิกา Seiko นะครับสายขาดนะครับสายหนังเนาะแล้วก็อยากจะมาตัดใหม่นะครับนี่แต่นี่คือตัวอย่างหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้หนังจระเข้แท้2ด้านเลยนะครับอย่างเรือนนี้ลูกค้าต้องการสีน้ำตาลนะครับผมก็จัดสายหนังจระเข้แท้2ด้านนะครับนี่ครับเย็บนะครับเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมจะใช้ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นหนังวัวเนาะจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ร้านเราก็รับสั่งทำสายหนังจระเข้แท้นะครับก็จะโค้งเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับแต่ขอย้ำนะครับว่าเพื่อนๆต้องมีตัวหัวนะครับตรงหัวเนี่ยมันตรงหัวโค้งเนี่ยข้างในมันจะมี เหมือนกับเป็นพลาสติกแข็งๆอยู่นะครับถ้าใครมีมาให้ผมด้วยก็จะดีมากเลยนะครับเวลาเราเย็บนะครับเย็บติดนะครับมันจะสวยงามนะครับแล้วก็จะคงทนนะครับนี่ครับโอเคนะครับประมาณนี้เนาะใครสนใจจะสั่งทำสายหนังจระเข้แท้2ด้านนะครับก็มาสั่งทำกับผมได้นะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับใช้ได้หลายปีเลยนะครับแล้วเราก็ทำด้วย handmade นะครับไม่ได้ใช้เครื่องครับเอาพูดง่ายๆก็คือทำเองนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับหรือ add ไลน์มาหาผมได้ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ